เดี๋ยวนี้พวกเรามาเยอะทุกวันหลวงพ่อเดินดูที่ละคนไม่ไหวนะอัปพิวันนี้วันปิยะมันปิยะวันปิยะมหาราชวันปิยะมหาราชก็เป็าานวันที่ระลึกถึงราชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้เป็นกษัตริย์ที่นำประเทศไทยเปลี่ยนจากยุคโบราณสู่ยุคพัฒนาปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยร่วมสมัยกับจกักรพรรดิเมจิของญี่ปุ่นรุ่นเดียวกัน เมื่อก่อนวันปียะหลวงพ่อเป็นในสิจุฬาวันปียะก็ม anyway, so right ีงานถวายบังคมพระบรมรูปทรงม้าเด็กๆรุ่นหลวงพ่อนะยังแยกแยะระหว่างประชาธิปไตยกับสถาบัน มันสามารถแยกแยะได้ไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยจะต้องไม่มีสถาบันคนละเรื่องประชาธิปไตยมันก็มีกษัตริย์เป็นประมุขก็ได้มีประธานาธิบดีก็ได้เมืองไทย ที่ผ่านมานะเมืองไทยเป็นประเทศเล็กๆถูกรุกรานจากตะวันตกเหมือนเมืองจีนขนาดเมืองจีนเป็นประเทศใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะก็ยังโดนรุกรานเมืองจีนเอาตัวรอดมาได้าประเทศใหญ่มากไม่มีใครยึดได้เมืองไทยเล็กนิดเดียวรอดมาได้นะต้อง ผู้นำนะใช้ความอดทนมากเลยใช้ศิลปะทางการทูตไม่ได้ใช้การทหารไม่ใช้การทหารมันไม่มีทางสู้ไปใช้การทูตเอาตัวรอดมาได้รักษาบ้านรักษาเมืองมาได้เป็นประเทศเดียวในย่านนี้ที่ไม่เสียเอกราชให้พวกฝรัง่ง นี่คุณงามความดีของรัชกาลที่ห้ากับคนยุคนั้นทําไว้นะเป็นคุณกับแผ่นดินมากเลยตกเป็นเมืองขึ้นเขาเนี่ยนะโอ้ดูประเทศที่เป็นเมืองขึ้นพลังทุกวันนี้ยังลําบากยากเยน็นเราเป็นคนนะเราต้องรู้จักคำว่ากรตัญญู บัณพระบุรุษมีบุญคุณคนไม่กระตันยูใช้ไม่ได้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าความกระตันยูเป็นเครื่องหมายของคนดีนะเราอยากดูว่าคนไหนดีไม่ดีนะดูว่าเขากระตันยูไหมความกระตันยูนะมันกว้างกว่างนะกระตันยูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนะ ก็ใหญ่โตขึ้นมาก็คือกว้างขึ้นมาก็คือกระตันอยู่กับชาติบ้านเมืองถ้าเราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องกระตันอยู่กับพระพุทธเจ้าด้วยวิธีกระตันอยู่ในครบอบครัวเราเพื่อรับผิดชอบครอบครัวให้ดีอย่าพาครบอบครัวตกต่ำด้วยการทำชั่ว มีลูกสอนลูกสอนหลานให้มันเป็นคนดีเมื่อก่อนมีคนหนึ่งนะรุ่นบุกเบิกที่เนี่ยเขามีลูกชายขอวงพ่อบอกว่าให้สอนลูกให้ดีนะเราดูแล้วเด็กโตกขึ้นอาจจะมีปัญหาเด็กบ้านแตกเราสอนลูกให้มีศีลน,นะบอกเขาไม่สอนสอน ศีลธรรมไม่ใช่เรื่องจะทําให้ร่ํารวยก็ถูกศีลธรรมให้ร่ํารวยนะแต่ไม่เป็นหนี้ใครเป็นหนี้บาปรนะ้ายแรงมากเลยงั้นเราดูแลครอบครัวเราให้ดีทำหน้าที่ต่อสังคมประเทศชาติเราก็อย่าชั่วอย่าบ่อนทำลาย ยังทำธุรกิจหลอกลวงผู้คนเสียหายเป็นพันล้านหมื่นล้านเลยพวกนี้ในลรคุณแผ่นดินเอาตัวก็เอาตัวสบายคนอื่นลำบากไม่เป็นไรนี่จะกระตันอยู่กับพระพุทธเจ้าทำยังไง ในนี้ในฐานะพวกเรามาวัดการจะกัตันอยู่กับพระพุทธเจ้าคือเราต้องเป็นลูกที่เชื่อฟังท่านอะไรที่ท่านห้ามอย่าทำอะไรที่ท่านบอกว่าควรทำนะต้องทำสิ่งที่ท่านห้ามเราก็คืออย่าทำชั่วนะตั้งอกตั้งใจรักษาศีลให้ดี ถ้าเป็นคราวาสทั่วๆไปก็ตั้งใจรักษาศีลห้าไว้พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีศีลนันอยา่างบางคนเอาศาสนาพุทธไปหากินนะแต่ตัวเองไม่มีศีลน,นะอันนั้นเหลวไหลมากถือว่าอักตันอยู่คือคล้ายๆเอาสมบัติของพ่อเอาชื่อเสียงของพ่อไปหลอกลวงคนอื่นนี ใช้ไม่ได้อะไรที่ท่านให้เราทำอันแรกก็ท่านบอกอย่าทำชั่วเราก็ต้องไม่ทำชั่วอะไรที่ท่านให้เราทำให้เรามีศีลให้เราฝึกจิตให้เราเจริญปัญญาศีลเบื้องต้นก็ตั้งใจรักษาห้าข้อไว้สำคัญที่สุดเลย หลวงปูดุลนะันท่านเคยบริาพาทลูกศิษย์ของท่านเป็นพระนะบอกว่าโมแต่นับว่าตัวเองมีศีล227ข้อเหนือกว่าชาวบ้านเลยว่าคารวะท่านบอกโมแต่นับว่ามีศีลเอยอะแยะแต่ลืมศีลห้าไม่มีศีลห้ายัางเป็นพระแล้วหลอกลวงเขาอะไรเขานะี่ทำ อะไรที่หลอกชาวบ้านเน่ยสยศาสตร์เรื่องอะไรต่อไหนเพรนศีลห้าต้องรักษานะแล้วก็การฝึกจิตการฝึกจิตทำได้สองอย่างฝึกจิตให้สงบแล้วก็มีกำลังในอันหนึ่งฝึกจิตให้ตั้งมั่นพร้อมที่จะเจริญปัญญานี่อีกอันหนึ่ง เปกเฉตให้สงบแล้วก็มีกำลังก็คือให้เราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานที่เราถนัดสักอย่างหนึ่งที่เราอยู่แล้วสบายใจให้อยู่กับกรรมฐานนะั้นทำไปเรื่อยๆจิตมันจะสงบถรามันสงบต่อเนื่องไปมันไม่วิ่งไปวิ่งมามันจะมีกำลังถ้าจิตมันวิ่งไปตลอดเวลาจิตมไม่มีแรง ควรฟุ้งซ่านจิตไม่มีพลังหลวงู่ด,ดูลัณฑ์ไม่พูดเรื่องอิกที่ปฏิหารท่านพูดแต่เรื่องพลังของจิตพลังของจิตก็เกิดจากการทำสมาธิฝึกให้จิตสงบได้พักผ่อนอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่องไปจิตจะมีพลัง ตั้งมั่นมีกำลังขึ้นมาที่อันหนึ่งฝึกจิตให้ตั้งมั่นอ่ะก็คือทำกรรมฐานนั่นแหละแล้วคอยสังเกตจิตใจตัวเองจิตใจหนีไปรู้ทันจิตใจถลํมลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตจะตั้งมั่นขึ้นมานี่ถ้ามีทั้งกำลังมีทั้งความตั้งมั่นเนี่ยเราพร้อมแล้วที่จะเจริญปัญญา แต่จิตท,ที่ไม่มีพลังไม่มีกําลังตั้งมั่นไม่ได้เหมือนกันนะในจิตท,ที่มีกําลังสงบอ่ะก็สําคัญถ้าจิตไม่มีความสงบไม่มีแรงมันตั้งมั่นไม่ได้ไม่รู้เมืองจีนเคยเห็นลูกข่างไหมที่เด็กๆเ,เล่นที่มีแกนันนหนึงมีไหมในเมืองจีนที่โยนแล้วมันหมุนหมุน ถ้าออโยนเบาๆนั้มันก็ล้มไปเลยถ้าโยนแรงๆนะมันจะหมุนตั้งอยู่ได้นานเราอยากให้จิตตั้งมั่นะจิตก็ต้องมีแรงจิตก็ต้องมีแรงจิตมีแรงก็คือพาจิตให้พักผ่อนในอารมณ์เดียวไม่วอกแวกแล้วคอยรู้เท่าทัาน พฤติกรรมของจิตจิตนี้ไปคิดรู้ทันพอเรามีกําลังแล้วเห็นจิตนี้ไปคิดเรารู้ทันเราก็จะตั้งมั่นขึ้นมาในจิตถลําลงไปเพ่งรู้ทันจิตจะ,จะตั้งมั่นเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วก็ถึงขั้นที่สามนะเป็นงานที่พระพุทธเจ้าบอกให้เราทำคือการเจริญปัญญา เรียนรู้ความจริงของร่างกายองจิตใจไปจนวันหนึ่งเราเห็นความจริงนะร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตก็หมดความยึดถือในร่างกายจิตก็ไม่ทุกข์เพราะร่างกายเราจะเริญปัญญาเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของจิตใจวันหนึ่งเห็นแจ่มแจ้งจิตก็ปล่อยวางจิตไม่ยึดถือจิตเราก็ยังไม่ทุกข์อีกล้ะ ร่างกายยังทุกข์อยู่แต่จิตไม่ทุกข์เพราะร่างกายส่วนจิตใจนั้นไม่ทุกข์เพราะไม่มีกิเลสต้องฝึกเอาสามอย่างนะสิ่งที่ท่านให้ทำศีลสมาธิปัญญาสมาธิต้องฝึกจิตเอาฝึกจิตให้สงบมันจะมีกำลังฝึกจิตให้ตั้งมั่นมันจะเดินปัญญาได้อันนี้หลวงพ่อเทศให้ฟังยอ่ยอๆ